อธิษฐานให้คนอื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยได้
ได้ใช่
แต่ขอสักหมื่นหนึ่งไม่ได้เหรอ
เห็นไหมเนี่ยเหมือนกันอาตมาเมื่อก่อนเนี่ย อาตมาไปโรงเรียนนะโรงเรียนวัดเศษเนี่ยมูลที่วัดเศษครูว่าโอ้เนี่ยหลวงพ่อกลับมาได้ดีใจมากเลยมากเลย ครูอยากได้อะไรครูอยากได้เครื่องจักรสัก 4-5 เครื่องเอาเครื่องมือสองของที่เนี่ยที่เชียงใหม่ซ่อมก็ได้โอ้ไม่เป็นไรคุณครูเดี๋ยวจะเอาให้เครื่องใหม่เลยไม่ต้องอาตมาสาธุ คุณครูอยากได้เครื่องจักร 4-5 เครื่องเอามาคำนวณจากเครื่องละ 4,000 5,000 พอไปสิงคโปร์ปุ๊บเอ้าคนจะถวายเลยแป๊บเดียวอาตมาแค่คุยไปปุ๊บเนี่ยคนโอนตังค์ให้อาตมาก็เอาจักรเข้าไปเอาจักรเข้าไปแล้วเพราะว่าโอ้ตอนนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เด็กเก่าๆใช้ไม่ได้เด็กๆบนดอยก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ให้ทันสมัยโอ้จะเอากี่เครื่อง20 เครื่องอาตมาเกาหัวเลย <laughs> หนักเลย20 เครื่องนี่เครื่องละเท่าไหร่ 15,000 20 เครื่องประมาณ 400,000 เหมือนกัน 200,000 นะ 400,000 จะได้ไม่ได้อาตมาก็ยกมือสาธุ คุณครูเขาอยากได้คอมพิวเตอร์20 เครื่องใช่ไหมแป๊บเดียวเนี่ยอาตมารู้จักมิสเตอร์ชานก็ตอนนั้นแหละเพราะอะไรมีคนทักอาตมามา19 2008และ2007เนี่ย2007นะประมาณปลายปีมีกลุ่มนะนักศึกษาที่เขาจะมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนอะไรที่เขาจะไปพม่าพอดีจะไปพม่าพม่ากำลังฆ่าพระฆ่าเณรฆ่าอะไรกำลังเป้าต้งแล้วกำลังวุ่นวายเขาเลยยกเลิกไปพม่านะเขาเลยว่าอาจารย์เขาจะมาเชียงใหม่นะจะมีที่ลงไหมเนี่ยนักศึกษาปิดเทอมเนี่ยจะไปทำบุญอะไรแล้วอาตมาก็มีเห็นว่ามีโรงเรียนตรงนี้นะอาตมามีโรงเรียนตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เนี่ยต้องทางโรงเรียนต้องการอะไรโอ้โหอาตมารีบพูดเลยว่าโรงเรียนต้องการคอมสัก20 เครื่องเครื่องเท่าไหร่เครื่อง 15,000 เอางั้นขอรับไป10 เครื่อง โอ้โล่งอกแล้วพอมามาเลเซียทางโรงเรียนต้องการอะไรต้องการคอมพิวเตอร์ให้5 เครื่องตอนนั้นรุ่นอาตมาสอนที่นี่รู้สึกเป็นรุ่น2ลูกศิษย์รุ่น2ก็รับไปอีก5 เครื่องรวมแล้ว20 เครื่องเสร็จพอดีอาตมาสอนซับจาก นี่อาตมาก็ไปมอบบริจาคเลยประมาณนี้พฤศจิกาเนี่ย2007แล้วก็มีความผูกพันกับสิงคโปร์มาตั้งแต่นั้นมาแล้วเสร็จแล้วครูนี่เห็นอาตมาเป็นซันตาคลอสหรือว่าพระสังฆจายแล้วขออะไรได้หมดเลยเจออาตมาเมื่อไหร่นะไปโรงเรียนอาจารย์ขออะไรขออะไรจากขอคอมขอเครื่อง ขอเครื่องอัดเทปเท่าไหร่ 50,000 อาตมาให้เครื่องขนมปัง 40,000 ให้ไปเดี๋ยวขอรถมือสองทีแรกจะเอามือหนึ่งให้นะเขาขอรถมือสองก็ต้องได้มือสองนะก็ยกมือสาธุ 400,000 สุดท้ายเนี่ยที่โรงเรียนเมื่อเสร็จมาให้ไปเนี่ยเลยล้านนะ เลยล้านนั้นนะถ้าอาตมารวมๆแล้วสุดท้ายอาตมาก็เลยว่าคิดไปคิดมา เราก็มีเลข8หลัง40ไปนี่อาตมาอธิษฐานแรงมากเลยพอเลยได้อาตมาเลยว่าให้แต่คนอื่นให้ตัวเองได้ไหมหลวงพ่อ เราลองพิสูจน์ดูว่าได้ไม่ได้ลอง หลวงพ่อว่าไม่ได้นี่แต่แรงอธิษฐานหลวงพ่อยังไม่แน่นแน่ไม่แน่วแน่หรือว่าไม่มั่นคงเท่าไหร่อาตมาก็ยกมือ10 นิ้วอาตมามี11 นิ้วสาธุ เพราะว่าที่อาตมาสอนเนี่ยเริ่มสอนไปปุ๊บเนี่ยนักเรียนมาจาก20 30 40 60 80อยู่กันกินกันนอนในบ้านแดงเนี่ยแน่นไม่แน่นแล้วว่า 40-50 คนแน่นไหม แน่นใช่ไหมแค่เรานอนกัน5 คนก็แน่นละเมื่อก่อนไม่มีเตียงไม่มีอะไรครูนอนในห้องที่เรานอนกัน12 คนบางทีหัวตีนชนกันเงี้ยแน่นเอียดเลยข้างล่างนี่เป็นที่เรียน อาตมาเลยว่าสงสารนักเรียนจังเลยนอนแออัดแล้วก็รถจอดไม่มีก็จอดข้างทางไอ้ขี้เมามาปุ๊บมันบีบแกแป๊ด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 เราสอนตอนนั้นเสียงดังเมื่อก่อนเป็นคนข้างบ้านตอนนี้เพิ่งเสียไปแล้วเอาเห็นอาตมาสอนเนี่ยมาเชื้ออาตมาเสียงดังเลยหนังกระติกกับปืนยิงกระจกอาตมาแตกไปบานหนึ่งอาตมาก็กลัวเหมือนกันนะเมื่อไหร่อาตมาลูกมาหลงยังไงนะตอนหลังเนี่ยมาเลยยกมือเลยสาธุอยากได้ที่สัก6 ไร่ เอาใกล้ๆบริเวณนี้ที่แรกว่าไปดูตรงเนี้ยตรงข้างๆไปเห็นบ้านฝรั่งพอดีเขาสร้างมาได้ครึ่งหนึ่งละแต่มันอะไรนะเจ้าของสร้างตายไปซะก่อนเพราะว่าผิดหลักฮวงจุ้ยก็อาตมาเดินฮวงจุ้ยเข้าไปอาตมาเลยอยากจะซื้อเท่าไหร่6 ล้านแต่เงินอาตมาไม่ถึงอาตมาต้องการโฟกัสไว้ว่าอยากได้แค่6 ไร่เนี่ยราคาสักเท่าไหร่3 ล้าน พอดีไปสิงคโปร์มาไปสิงคโปร์ไปอินโดไปไหนมาเจ้าของที่ตรงเนี้ยเลยบอกว่าอะไรนะ ตุ๊ตุ๊ เนี่ยตอนนี้ร้อนตังเนี่ยต้องการขายที่เนี่ยเอาไม่เอาหลวงพ่ออาตมาบอกว่าเนี่ยเขาจะขายที่เอาไม่เอาอาตมาตรงไหนข้างบ้านเราเนี่ยโอ้โหอาตมารีบบินกลับมาเลยเท่าไหร่ราคาไร่ละ500,000 500,000 500,000อาตมาเลยว่ามัน500,000รวมๆแล้วอาตมานับตังค์อาตมามีพอดีมันยังไม่ถึงนะตอนนั้น500,000ยังไม่ถึง3 ล้านรวมเลย3 ล้านอาตมาเลยโอ้โหเอาละบอกบุญบอกแล้วแป๊บเดียวนะมานะกรมที่เลย3 ล้านเป๊ะเลยรีบไป เขาเข้ากรมที่ดินไปโอนพอโอนที่ดินปั๊บมันมาเกาหัวเลย ลืมไปขอตั้ง3 ล้านแต่ลืมค่าโอนมันตกลงมาเป็น3 ล้าน 3สมาเลยหายไอ้300,000ไม่มีเงินไปได้แค่3 ล้านไอ้เนี่ยอธิษฐานจิตเนี่ยต้องตัวเลขเนี่ยเลข8เนี่ยต้องเคลียร์ต้องชัดเจนต้องเผื่อไว้ด้วยนะ อธิษฐานค่าที่ดิน3 ล้านแต่ค่าโอน300,000 3 ล้าน 3 แสนต่อไปอาตมาต้องอันนี้เหมือนกันเหมือนกับศาลาอาตมาเนี่ยสาธุ2 ล้าน 9พอทำไปทำมาทะลุ3 ล้าน 3ไม่รู้ว่าลงวันนี้จะออก33หรือเปล่าไม่รู้ทำไม33มันบ่อยจัง สรุปแล้วนี่แหละอันนั้นซื้อที่นี่ก็3 ล้าน 3สร้างลานศาลานี่สรุปแล้วคุยกันตกลงเดี๋ยวสร้างตรงนั้นเติมตรงนี้เอาไปหมดไป3 ล้าน 3เหมือนกันไม่รู้อาตมาเกี่ยวกับอะไร33ก็ไม่รู้นะหนีไม่พ้น33เลย นี่แหละต้องอธิษฐานจิตเนี่ยต้องให้ตัวเลขเนี่ยแม่นๆเลยนะถ้าเราขอเท่าไหร่เขาก็ให้เท่านั้นแหละ เขาไม่ให้เราเกินไม่ให้เราขาดไม่เชื่อลองดูนะเลข8 นะ
ขอสัก 2 ล้านแล้วจะสึกเลยมันไม่ได้
หลวงพ่อขอว่าขอ2 ล้านจะสึกโอ้ข้างบนเลยไม่ให้เพราะอะไรหลวงพ่ออยู่เป็นพระก่อนเฮ้ยอย่าไปสึกเลยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีอะไรกันเนี่ยเลย2
ขอให้เป็นไปได้
ล้านไม่ได้
พูดไว้ผม
โอเค อะไรอ่ะเลขแปด นะจักรวาลเลขแปดนี่เป็นอะไรนะเป็น infinity หรือจักรวาลนี่อะไรอ่ะเลขแปดนี่อะไร
หลุมดำ
เลขเจ็ดนะ
หลุมดำ
นะ เลขแปดนี่
อัศจรรย์นะ
แปดทิศหรือเปล่าแปดอะไร อะไรเนี่ยอะไร ป้ากว่าป้ากว่าอะไรนะที่ป้า กระจกแปดด้านอะไรหรือว่ามักมีองค์แปดหรือว่าอะไรเลขแปดนี่อะไรที่มันเด่นๆอ่ะ อะไรแปดแปดเด่นๆอ่ะ โอ้โห ไม่หนักนะดู แล้วผมเลย นะแปดแปดนี่อะไร
จักรวาลทั้งแปดทิศ
นะ จักรวาลทั้งแปดทิศใช่ส่วนมากเลขแปดเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องทิศทางเน้นเรื่องฮวงจุ้ยรู้จัก การวางแผนเรื่องลมเรื่องอากาศเรื่องสถานที่อะไรเนี่ยมันต้องอะไรเราจะไปเปิดร้านที่ไหนสังเกตไหมเซเว่นพวกเซเว่นเนี่ยเขาจะมีสินแสหลายคนด้วยนะสินแสแผนกนี้แผนกนั้นนะเขาจะดูด้วยว่าตอนนี้เห็นไหมตอนนี้วันที่26มาเปิดที่เนี่ยสาขาที่เราเข้ามาเราเจอในเซเว่นตอนนี้เห็นไหม
ใช่
ที่ป่าแดดที่วัดฝั่งนู้นนะเห็นไหมเขาทำไมเขาต้องเปิดวันที่26ด้วยทำไมไม่เปิดลอยกระทงเนี่ยแสดงเขาต้องดูวันดูเวลาแล้ว ดูอะไรอ่ะดูทำเลดูแล้วเขามานั่งแล้วโอ้โหสายเนี่ยตั้งแต่เข้ามานี่ทะลุไปนี่ไม่มีเซเว่นเลยมีร้านโชห่วยตั้งเยอะเลยแต่เขามาดักไว้แล้วตรงหัวสะพานมีตลาดนัดเห็นไหมเขาคิดดีแล้ว
หน้าเขาหันหน้าติดน้ำ
หันหน้าติดน้ำ
หลังติดภูเขา
ใช่ใช่
ซ้ายติดแบงค์
ใช่สายติดแบงค์ใช่ไหม <laughs> สายติดแบงค์ต้องผ่อนแบงค์ใช่ไหมถ้าหน้าน้ำนี่แหละหลักการฮวงจุ้ยหลวงพ่อเนี่ยหน้าข้างหน้าต้องมีน้ำมีน้ำที่ไหนที่นั่นก็หาเงินง่าย มีน้ำก็หาเงินสะดวกแล้วแต่มาน้ำมันไม่ไหลแต่มาน้ำพุก็ยังไม่พุเลย แต่มาก็ ทำน้ำพุซื้อมาซื้อไฟโซล่าเซลล์มา 2,000 ไอ้คนขายมันก็ไม่มีโซล่าเซลล์เรามีโซล่าเซลล์ไปซื้อมาต่อไม่ได้ไปซื้อแปดมา 2,500 ก็ยังไม่ได้โอ้ยอาตมาก็เกาหัวเลยสุดท้ายอาตมาก็เอาน้ำปั๊มอาตมามาต่อให้มันพุขึ้น ก็นี่แหละบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางที เลขแปดนี่ก็ infinity ก็ได้นะ infinity ไม่มีที่สุดก็คือว่า
เกินความคาดหมาย
อะไรตั้งปณิธานเนี่ยคือว่าไม่มีพระไม่มีอะไรคือว่า จักรวาลคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ไหนนะ เหมือนกับเลขห้าที่ว่าอยู่ที่มโนหรือว่าอธิษฐานจิตมันเราต้องมีความมีแผนการมีอะไรปุ๊บเนี่ยอธิษฐานจิตอะไรเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็จะได้ตามที่เราแล้วก็เราลงมือทำทีเลยรับรองสำเร็จทุกอย่างเลยสมมติเราจะก้าวไปนี้ปีนี้เราตั้งเป้าไว้เราจะเอาหาเงินขับแก๊ปเนี่ย24 ชั่วโมงไม่ใช่15 ชั่วโมงเราจะต้องการ เดือนละแสนต้องเจอแต่เจ้าสัวเท่านั้นเลยต้องแต่คนมีใจบุญมีเมตตาเนี่ยไม่เชื่อนะอาตมาเนี่ยอาตมาลองไปดูเนี่ยมีลูกศิษย์ที่ นครสวรรค์ แกก็เป็นหมอนวดอยู่ร้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละเสร็จแล้วแกมาเรียนกับอาตมาที่ทุ่นน้ำท่วมปี54เสร็จแล้วอาตมาก็มาสอนนวดสอนอะไรแต่อาตมาจำได้แกจำอาตมาได้แค่เลยที่ว่าเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดว่าเนี่ย ทำได้ง่ายหรือว่าเจอแต่คนดีๆคนรวยแกไปคิดไปเปลี่ยนนะโอ้แกจะเจอคนนวดแต่คนรวยๆให้ทิปเยอะๆเจอแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นายกเอาไปมาเนี่ยบินไปแอฟริกาใต้เนี่ยนั่งอะไรนะ Just Air นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปนวดนะฉายาแกเลยว่าหมอ VIP รุ่นไหนไม่รู้รุ่นที่แล้วไม่ได้มารุ่นก่อนนั่นมา รุ่นก่อนนั่นมาเป็นหมอ VIP เลยฉายาหมอ VIP ก็จะไปรักษาแต่นายกผู้ว่าอะไรเนี่ยว่าคนเจ้าทรงเจ้าสัวแถวแอฟริกาไปเมืองประเทศนี้ไปประเทศนั้นนั่งเครื่องเฮลิคอปเตอร์นั่งขอเอาเครื่องบินมารับเลย เลยเขาให้ฉายาว่าด็อกเตอร์อะไรนะพรด็อกเตอร์พรแกเลยได้ด็อกเตอร์มาเลยนะเพราะว่าผู้ว่าที่ไหนไม่รู้นายกรองนายกโอ้โหรักษาแกกระดูกทับเส้นหมอจะจับผ่าตัดแล้วที่ฝรั่งเศสนัดแล้วพอไปดูปุ๊บอ๋อ ก้มเงยหายบิดเบี้ยวไปเลยหายแล้วอ๋อไม่ต้องผ่าแล้ว กลับมาโอ้โหรีบมาขอบคุณหมอเลยขอบคุณที่คุณนวดให้ฉันเนี่ยหมอไม่จับฉันผ่าโชคดีไปเลยตอนนั้นก็เนี่ยเลือกหมอไปรักษาบ่อยๆเลยนะ โอเคอ่ะขอพักเบรกสัก10 นาทีเดี๋ยวเรามาคุยเลข9เลข0เอาไว้ให้ถึง6 โมงเย็นนะดีไหมแล้วก็เราจะได้พักเบรกยาวเลยแล้วตอนเย็นนี้เดี๋ยวถ้าใครไม่ไปลอยกระทงก็เดี๋ยวเรามาฝึกสมาธิกับหลวงพ่อ อะไรนะหลวงพ่อดร.ชัยพรเราหรือว่าแลกเปลี่ยนกันให้พักสักหน่อยหนึ่งนะหรือว่าอยากสนใจเรียนก็ได้เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเรียน1ถึงวันแรกนี่19ถึง0เนี่ยก็จนถึงเย็น2 ทุ่มแต่วันนี้เราเอาให้ถึงประมาณสักอะไรนะ6 โมงเย็นพอละ ให้พักอีกสัก10 นาที โอ้แดดส่องหน้าเลยทำไมต้องหลบเลย ต้องวางหลักใหม่ละ
วันนั้นให้เราผ้าสีรุ้งแขวนไว้มันบังแดดได้ ผ้าสีรุ้งไปไหนแล้ว
อะไรนะ